สวัสดีค่ะพ่อเรือง
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคน
โค้งสุดท้ายในวันนี้ เป็นคลิปเดียว
เที่ยเดียวกับโค้งสุดท้ายพร้อม
เมียนมาหายามไหนบ่อยู่จักเทื่อพ่อเรืองนะ
โอ้ติดธุระอย่างจัง
ข้ายากเพราะว่าเห็นหน้าหลายธง
แม่นเฮ็ดนาหลายทงเทิงเกี่ยวข้าวตากข้าว
บุญดูบุญ งามคักเขาเขียวเหี่ยวๆเฮ็ดจักธงก็จ้าปีนี้
แม่น ห้วยเฮ็ดสองทงทงนี่ก็ ทงแพงสี วันอาทิตย์เกี่ยวแล้วนี่
วันอาทิตย์ให้กินน้ำแน่เด้อข้าวไหม้ปีนี้
ว้ายข้าวเจ้าสิเกี่ยว
ข้าวหยังก็กินข้าวเจ้าบ่อร่อยได้แต่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็มีบ่อึดบ่อยาก
โอ้เขาเจ้าไปต้มแห้งเหนียวดีเด้อ
เนาะไปต้มเนาะ
แม่น
ไปต้มให้สามีกิน
อยากข้าวหยัง อยากข้าวหยังโทรมา
ถ้าเรื่องข้าวหมดแล้วนะเอามาหนึ่งคันรถ่สิวางเรียน
แม นบ่ได้แพงบ่ได้แพง
สิโพดแท้
ซ้ำลูกซ้ำหลานสิกินนำ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
บ่เอาหลายดอกเอาสอบเดียว
เอาสอบเดียวก็กินบ่เบิด
เท่าไรก็ช่าง
อืม
เข้าเรื่องบัดนี้เฮาฝันบ่คุณพ่อเลขเข้าน่ะ
ฝันว่างวดนี้บ่เป็นคือเก่า
ฝันว่าจั่งใดงวดนี้มาเป็นคือเก่า
ฝันให้มาหกตัวแดงจึ่งครึ่ง
นั่น
ป๊าด
แต่ตัวหน้าจำบ่ได้ไหม
ให้มาหกตัวเลย
แม่นหกตัว
แดงจึงครึ่ง
สีแดงเลย
แต่ตัวหน้าจำบ่ได้
แม่น
เฮ็ดจังไดบัด
ให้เพิ่นไปหาเอาแซว
โอ้ยเอาสามตัวก็เลิศแล้ว
สามตัวเนาะแม่นจ้ะ
สามตัวก็รู้แล้ว
ก็พอแห้งแล้ว
หลังนั่นน่ะ
สามตัวหลังนี่นี่ล่ะมันสำคัญ
แม่น แต่สามตัวหน้านี่จำได้สองตัว
แสดงว่าได้หาตัวแดงจึงครึ่ง
แม่น สีแดงคักเลข
ฝันว่าจังไดคือได้ไปเห็นคักแน่แต่พ่อ
ฝันว่าเพิ่นเขียนเลขมาให้
เพิ่นนี่สิแม่นปู่เฮาเดะเนาะ
แม่น
ออกพรรษาแล้วเด้ปู่
แต่ เลขล่างบ่ให้หรอก
เอาสามตัวตรงๆไปเลย
แม่นสามตัวบน ล่างนี่เพิ่นก็ให้ล่างเป็นล่างอยู่
เอาก็เอามาฝากน้ำตัวคุณพ่อแม่นจ้ะ
บ่ ฝากอยู่บ่ เอ๊
ฝันเห็นเลขลอยมาซื่อๆสั่นๆแค่เนี่ย
เอา บ่แม่นเพิ่นเขียนให้เด้อตัวแดงจึ้งครึ่งนี่
อืม
เขียนย่อใส่กระดาษขึ้นทำบ่พ่อ
แม่นเขียนใส่กระดาษมาแต่ตัวหน้าจำมันได้เพราะว่าสนกับซุมื้อนี้
จ้ะ
เลขที่เพิ่นเขียนให้ ตัวหน้าจำมันได้ จำได้คือ ห้าตัว
เออมีตัวใดนะพ่อ
ก็คือ47
เนี่ย
47เอาหาตัวก่อน
เออหาตัวน่ะตัวหน้านี่ลืมไหม47 433ไหม
เอา เบิ่นบ่พ่อ
แม่น
อันนี้คือหาตัวก่อนเนาะเขียนให้แดงจึงครึ่ง
แม่น ตัวหน้าลืม
47344
จ้ะ
แม่น
บัดนี้ล่าง
โอ้ย ให้อยู่บ่ข้างล่าง
ให้ตัวพ่อบ่ให้จังไหน
ล่างคือหาเจ็ดตัวเดียว
57
แม่น
เนี่ย
ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโล
แดงจึงครึ่งหมดเลข
ผู้ถือว่าวันนี้สุดยอดได้นี่ให้ล่าง
ให้เท่านั้นเลขเพิ่นมาให้เท่านั้นแล้วก็บ่มาให้ฟันอีก
หลังวันออกพรรษาแล้วปู่ก็ยังบ่มาบ่พ่อหรือมาเมื่อออกพรรษาน่ะบ่
ก่อนนะเลขตัวนี้เพิ่นให้มาก่อนแล้วจังว่าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เอ๊ะเอาหยังใส่ข้างหน้าเนาะบัด
ทั้งหน้าบ่รู้เรื่องนะแต่จำได้คือ47433แต่เลขล่างนี่ตัวเดียวคือ57เมืองกึ่งเลย
57 เจ๊บุญดึงลอตเตอรี่ให้อยู่นี่ให้อยู่
แต่ตัวหน้านี่เอาไปซื้อแต่นำแต่ต้นเนาะ
วันนี้เห็นเลขวิ่งตัวเดียวแล้วพ่อถ้ามันวิ่งงวดนี้สิวิ่งตัวใดตัวเดียวนะ
ตัวเดียวที่
แม่น
ตัวเดียวถ้าวิ่งนี่มักศูนย์ไหม
อู้ยศูนย์อีกแล้ว
ในเลขก็บ่ติดศูนย์จักตัวซั่น
เออคือไปมากศูนย์
แต่มันบ่ติดตัวผู้เอามาให้นี่
โอ้ปล่อยเลขปูถ้าว่ากันมากเลขวิ่งก็คือมักศูนย์
มักศูนย์
คือคนละทางแต่ว่า
ตามหลักมันสิมา901เลขงวดนี่
นั่นเลขหลักนั่นนะ
แม่นเลขหลัก
90นะเดี๋ยว90เมื่อวานออกเลขเล่าไปแล้วเนาะ90เนาะ
แต่ก็ว่าเรียกปู่นี่เพิ่นมาให้จังซี่แต่ตัวน่าจำมันได้หาตัว
วันนี้เลขคำนวณได้เฮ็ดบ่พ่อ
บ่งวดว่าหันออก46ตรงตรง
เลขคำนวณน่ะ
แม่น
โอ้บ่ได้เอาเนาะแต่ว่าก็จังซี่ล่ะเอาให้ถูกให้ถูกถ้าแม่นบ่ถูกท่านผู้ชมก็บ่เสียใจว่าเลขมันน้อยโต
แม่น
แม่นเท่านี้ล่ะให้เท่านี้ล่ะเลข
งวดนี้
วันนี้ให้เที่ยเดียวจบเลย
จ้ะ
จบให้เท่านี้
บ่มีกลางโค้งโค้งสุดท้าย
บ่มี
คันซั่นมื้ออื่นก็บ่ต้องมา
บ่ต้อง
บ่ต้องมา
เนาะถ้าเอาให้ออกมื้ออื่นบ่ต้องมา
แม่นเลขอันเพิ่นมาเขียนให้ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยแต่จำตัวหน้ามันได้ซื่อๆแม่น
เพราะว่ามันได้แค่นี้ต่อเรื่อง แสดงว่า
ตัวหน้า
ล่างนี่ก็ฮะ
จำบ่ได้ก็เอาศูนย์ใส่โลดนั่นแหล้ว
เนาะ
แล้วแต่เพิ่น
ศูนย์แม่นตรง
เลขนี่จำได้ก็คือ47433
เลขสาม
ทางล่างนี่เขียนเมืองเกิงได้ว่า57ตัวเดียว
โลดติ
เขียนอะไรยังแต่บอกพ่อยกขึ้น้ในเบิ่งสิเลยบอกเอ้า
โอ
แม่น
ยกขึ้นในเบิ่งนำแน่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่ตรวจสอบดูถูกบ่
47อันตัวหน้าเขาจำมันได้เนาะ
เออตาเอาแน่นอนแล้ว
ตัวหน้าจำบ่ได้อันนี้แล้วแต่ผู้มักตัวใดเอาใส่ไปโลด
แม่น
จ้ะ
เพิ่น
ค่ะ
ไปจับเอา
หาเบิ่งเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ได้
ให้ฮอดหาตัวปานนี้เนาะอีกตัวเดียวก็จัดโลด
แล้วแต่
เจ๊น้อยจำได้บ่งวดนั้นที่ปู่มาเขียนให้6ตัวมันไปออก3ตัวหน้า
แม่นคิดว่าเลขอันที่ปู่ให้
ต้องเป็น
433นี่ย่านเพื่อออกหน้าหลัง
เลขอัน3ตัว2ตัว
แม่น
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
แม่นลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่น่ะ
หาจับไปโลดหาไว้
เนาะนี่งามอยู่ดิ
อันนี้เพิ่นให้มาจังซี่แต่ตัวนี้นี่ตรงๆเลย
แต่ว่าเลขเบิ้ลนี่
แล้วแต่
44ออกแล้ว
ตัวนี้นี่
66ออกไปคือมันออกแล้วเนาะ
ออกแล้ว66
ตัวนี้คิดใจเลย
11ก็ออกแล้ว 57นี่คือมักแห้งที่สุดเลย
แม่น เพราะว่ามันเป็นเลขล่างรู้จักอยู่ตัวนี้เพิ่นก็เขียนมาเป็นเลขบนอยู่แล้วมันเรียงกัน
พ่อเพิ่นมาย่อไปคือเพิ่นบ่ได้ว่าอิหยังนำบ่พ่อ
เขียนใส่สมุดคือละให้
หั่นล่ะเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ได้คุยอิหยังกับคุณพ่อเลยบ่
เว้าว่าเลขนี่ล่ะ แต่จำตัวมันสับสนเลขหลายตัวแต่จำได้ก็คือตัวนี้กับตัวนี้
433
433แม่น ตัวนานนี่จำได้อยู่
เพิ่นมา
แต่ตัวนี้จำมันได้
โอ้เพิ่นก็มาบอกคือจังงวดที่ว่าเอา7ใส่หลักร้อยคือ3003งวดนั้นเนาะ
เนาะ
ก็นี่ล่ะมันก็ซ้ำนี่
บ่
เลข แล้วแต่
เรียกว่าก็ต้องเดี๋ยวคันซั่นมื้ออื่นถ้าฝันดีจั่งใดก็โทรบอกให้เด้อว่ามื้อแลงหาปู่มาเอาอิหยังมาให้จั่งซี้นะ
แม่นแม่นแม่นมื้ออื่นบ่เลขออก
แม่นจ้ะมื้ออื่นวันเลข
นี่ล่ะเลขมีเท่านี้งวดนี้
ที่หนึ่งเด้อมื้ออื่น
แม่นมื้ออื่นวันที่1
เพิ่นก็ให้จังซี่
เออให้จังซี่คือจังแตะเก่าแน่เนาะ
แม่น
แม่นแม่น
เขียน
เจ้า
ตาผัดฝันมานี่ มีแต่สีเขียวกับ
สีแดง
สีแดงหัวก็พ่องวดนี้
โอ้ส่วนมากเป็นตัวสีเขียวสีขาวเนาะที่พ่อฝันน่ะ
แม่น นี่ สีแดงมีงวดนี้
นี่งวดนี้ล่ะแดงจึงครึ่ง
แม่น
แสดงว่าเราไปเอาไปเบิ่งเลขล็อกอยู่กองสลากมานี่เนาะ
บ่รู้นำเพิ่น
ทุกเที่ยปู่เรามักไปหั้นนะ
เพราะว่ามั่นใจอีหลีคือตัวนี้
57
57วงเลยบ่พ่อ
57นี่เป็นล่าง
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวล่าง
ไม่เดียวศูนย์
เลข
50 70เน้นๆเอา
เน้นหนักโลด
แม่น
เม็ดเดียวนึงเนาะบนก็เม็ดเดียวนึง
ค่ะ
แต่ว่านี่แหละไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ไปก็มันมีบ่นี่ 433
นี่ตัวนี้ ถ้าได้จับเอาเลย
หนูได้อยู่ลอตเตอรี่น้องบุญหยิบให้มื้อนั้น
แต่อัน 75นี่พอนไว้แต่57นี่เอาให้หนักเลย เลขงวดนี้
งวดเนี่ย
แม่น
เอาให้หนัก
ตกกลับออกนิดหน่อย
แม่น
ตัวตรงๆก็โลด
แสดงว่ามันใจแห้งเลยนี่งวด
ตรงคือให้มันตัวนี้บนเน้นสิบ่ซื้ออีกนะ
ซื้อซะ57
แม่นซื้อตัวเดียวนี่เสียไว้จักกัน100ตัวนี่
โอ้ยมอง งวดนี้ก็คักแต่ว่า
ให้กลับเนี่ยเด้อมันสิคือจัง 72งวดนั่น
กลับอยู่กลับไว้จัก
กลับหน่อย
2ตัว
เออ
น้อยๆ
คือจังงวดนั้น72มันซื้อบ่กลับ
เห็นบ่71 17เพิ่นให้17ออก
เออก็บ่กลับ
ๆแม่น
71 แม่นกลับอยู่
คือกัน
มันสิ
นั่นล่ะ
ได้อยู่งวดน่ะนี่
เสียใจ
แต่ว่างวด
433นี่3343นี่ซื้อเอาโลด
มีเข้าเบิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
งวดนี้เห็นหลาย
คืออยู่เนาะ
บ่รู้คือกัน
คนอยู่ที่บอกว่า
แม่นระวังเบิ่น
ย้านเลขเบิ่นเด้งวดนี้ว่าซั่น
แม่นว่า
แต่ลอตเตอรี่ได้ไว้อยู่
ศูนย์มันดังเด้ ศูนย์นี่จนบ่มีไผขายอะนะพ่อ
ศูนย์นี่ติ
เลขติดศูนย์นี่นะ
แต่มันติดศูนย์อยู่
จ้ะ
เลขรู้จักว่าของเจ้าของเลขหลักนี่901
เลขหลักสามตัวนี่แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าสามตัวจะมาสองตัวเนาะ
ถูกต้องแต่เลขนี่คิดว่า
มัน
กับเลขหลักกับเลขปูนี่เลขปูมาให้ไว้เนี่ย มันบ่เข้ากัน
แม่นบ่
แต่เลขปูก็คือตัวนี้ล่างเขียนล่างให้เลย
แม่นแต่ว่า
ตัวบนแม่นตัวนี้จำตัวนี้ว่าได้
เลขปู่คันเอามาให้นี่บ่ค่อยพลาดเด้พ่อคือจั่งงวด17ก็17
แม่น
72ก็72เด้
แม่น
เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ
มีตัวนี้น่ะเรียกงวดนี้ซื้อง่ายๆ
ซื้อง่าย
ตัวนี้
เพราะเรื่องกับมั่นใจพร้อมงวดนี้
ให้ตัวนี้
บ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่
บ่ เลขนี่เอา ถ้าบ่แม่น33ก็43เลข งวดนี้บน
ออกพรรษาแล้วก็สิบ่โป่งอยู่บ่
เนาะ
เอาเพิ่นมาเขียนให้แดงจึ้งๆเลย
คักว่า คันเขียนให้แดงปานนี้บ่ออกก็สิเงือดเท่าล่ะเนาะ
อืม เนาะ
ล่างนี่ก็คือตัวนี้เพิ่นเขียนให้
คือกัน พุ่นน่ะ
จำเอา นอนคิด ไปตื่นขึ้นมาจำตัวหน้านี่ว่าได้นี่
เออมันหลายตัวเนาะทั้ง
แต่พอเรื่องมั่นใจบ่งวดนี้
มั่นใจคือตัวเดียวเนี่ย
โอ้
57
ย
เป็นล่างเลย
เป็นลางเลยมั่นใจ
เป็นล่างพร้อม
แม่น
เลย
แม่น
อุ้ยสุดยอดคลิปนี้ เตรียม
ให้มาคือเก่าอีกนะเด้อเนาะ
เนาะให้ได้เนี่ย
ออกพรรษาแล้ว
FC ก็ถามหาอยู่
นี่ล่ะให้ตัวเดียวคือ5 57นี่
เลือด
บนเอาไว้หน่อยนึง แต่มันอยู่ข้างล่าง
บนกันทุนไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่น เลขเพิ่นสิเขียนจังซี่ล่ะแต่ตัวนี้จำมันได้เพิ่นสิเขียนไป
จะไม่ได้ก็เอาศูนย์ใส่แล้วเนาะ คือเทียนหน่อยว่า
433 57 ฮู้จักว่าอยู่ล่างอยู่
เท่านั้นตัว
จ้ะ57นี่
แม่น
เอา
เวลาก็ได้แล้วตัว
ไม่ได้ก็ได้อะอวยพรให้คุณ FC เอาแน่คุณพ่อ
ครับ FC ทุกท่านก็เบิ่งเอาตามนี้ล่ะ57นี่ ซื้อบนไว้หน่อยซื้อล่างหลายๆ
อืม มั่นใจแฮะ
แต่ 43ก็บ่รู้หรืออาจมันสิเป็น
เลขท้ายเนาะ
บ่แม่นมันสิเป็นเลข
ท้ายลอตเตอรี่เนาะ
นั่น แม่น
เลขท้ายเลขหน้า
หรือมันสิเป็น334ก็บ่รู้
ก็เป็นได้ทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น เลขตัวนี้ถ้าสิเป็น CM3 ก็ตามเพิ่นเขียนให้ก็คือนี่
หาลอตเตอรี่ไว้โลด
แม่น
ทางที่ดี
อืม จ้ะ อ่ะ
แต่ได้แล้วนี่ลอตเตอรี่
ซื้อมันเรียบร้อยแล้ว
แม่น
อืมโหโอเคบัดนี้
CM3 แต่ตัวนี้มันบ่เข้ากันตัวนั้น
เนาะ
บ่เป็นหยังแล้วแต่เราได้เลขท้ายแล้ว
แม่น
อืม
เลขมันมีเท่านี้
เพิ่นอวยพรให้ FC แล้วไป
เนาะบัดนี้ก็อวยพรแล้วบัดนี้ก็สิ
ให้ FC ทุกคนนะให้โชคดี
เวลาก็พอ
คิดฮอดทุกคนนะ FC เพราะเรื่อง ถ้าเข้างวดนี้ก็อย่าลืมกัน
เอาบัด จ้า เอาวันนี้ก็รบกวนพ่อเรื่องแค่นี้เนาะขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆจ้า
<laughs> ครับครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน
จ้าสวัสดีค่ะ